แก้ปัญหาสิวที่หน้าที่หลัง ผดผื่นคัน แก้คันศีรษะ เป็นชนะตุได้ด้วยค่ะ วันนี้จะชวนมาทำสบู่น้ำแก้คันแก้สิวกันนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะยันปลายเท้าเลยล่ะ ให้หาเป็นว่านหางจระเข้สดแบบนี้นะคะ เอามาล้างให้สะอาด แล้วก็ขูดเอาเฉพาะเมือกสีขาว เอาไปปั่นนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน ส่วนที่สองที่เราจะใช้ก็คือใบฝรั่ง ใบฝรั่งมีสารต้านอนุมูลอิสระ แก้ปัญหาสิวริ้วรอย แล้วก็ผื่นแพ้ผิวหนัง ช่วยลดรอยแดงรอยดำ แล้วก็อีกอย่างคือโรสแมรี่นะคะ โรสแมรี่มีสรรพคุณในการบำบัดผิว ช่วยให้ผิวผ่อนคลาย แล้วก็แก้ปัญหาผิวหนัง ใช้ได้ดีกับทั้งศีรษะเส้นผมแล้วก็ตัวด้วยค่ะ ใบฝรั่งหลังจากล้างให้สะอาดนะคะ เด็ดแบบนี้ไม่เอาก้านเพื่อจะได้ปั่นง่าย ประมาณ สามถึงสี่ ใบ ถ้าใบใหญ่ แล้วก็โรสแมรี่ประมาณหนึ่งกิ่ง ถ้าไม่มีจะใส่เป็นแห้งก็ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมะกรูด ถ้าเราอยากจะให้มีความหอมก็คือเราหั่นเป็นผิวมะกรูดแบบนี้ก็จะได้น้ำมันหอมระเหย แต่ลูกมะกรูดแบบนี้เราก็หั่นผ่าครึ่งเลยนะคะ ใส่ลงไปรวมกันเลย นำไปปั่น ให้เรานำไปปั่นก่อนนะคะ แยกคนละส่วนกับว่านหางจระเข้ เพราะว่าเมื่อรวมกันแล้ว มันจะได้เป็นครีมที่เนื้อเนียนมากๆเลย นำไปปั่นแล้วพักเอาไว้นะคะ นี่คือว่านหางจระเข้ที่เราปั่นเสร็จแล้วหนึ่งตัว แล้วเราก็ไปปั่นสมุนไพรผักที่มีสีเขียวอีกตัวหนึ่ง ให้กรองอตัวสีเขียวนะคะ กรองแล้วก็เอาแต่น้ำ จะได้น้ำคล้ายๆครีมเลย มีความเนียนแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ตอนทำเนี่ยจะได้กลิ่นของน้ำมันหอมระเหยมะกรูด แล้วเราก็เอาสองส่วนนี้ผสมกันนะคะ ใช้ได้สำหรับคนที่หน้าเป็นสิว มีผื่น ผิวแพ้ แล้วก็คันเวลาอากาศร้อนๆเนี่ยเราจะรู้สึกคันก็ใช้น้ำตัวเนี้ยลูบๆเอาก็ได้ แต่ว่าอย่าใช้เยอะนะคะ เพราะว่าบางคนจะแพ้มะกรูดก็ต้องเช็คดูก่อน แต่เน้นเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหนัง ผื่นคันหรือกากเกลื้อนบนหนังศีรษะ แล้วก็ที่หลังมีสิวผื่นขึ้น ใช้ครีมหรืออะไรก็ไม่ค่อยจะหาย อันนี้นะคะให้ใช้น้ำสบู่น้ำตัวเนี้ยให้เราลูบล้างหน้าแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า หรือว่าจะใช้สระผมก็ได้ สำหรับน้องๆเพื่อนๆที่มีปัญหา ใช้แชมพูสารเคมีที่มีขายทั่วไปอ่ะ แล้วก็คัน แล้วก็ผมร่วงมากด้วย ให้ใช้เป็นตัวนี้นะคะ และพิเศษอย่างหนึ่งเลยสำหรับคนที่ติดใช้แชมพูหรือสบู่ที่ต้องมีฟองเยอะๆ เราก็ทำได้ด้วยการเติมสบู่เด็กลงไปนิดนึงนะคะ จะเป็นสบู่เด็กยี่ห้ออะไรก็ได้ เติมเข้าไปประมาณครึ่งถึงหนึ่งช้อนชา ตามอัตราส่วนเลย แล้วก็มาสระ จะเห็นเลยว่าโหฟองที่สระผมเนี่ยก็เยอะมากๆเลย แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ ไม่ต้องตามด้วยสบู่หรือว่าแชมพูใดๆแล้ว อันนี้จะเป็นการชำระล้างได้อย่างล้ำลึก สบู่น้ำตัวนี้นะคะ เน้นเลยสำหรับคนที่มีปัญหาสิว ผื่นที่หลัง โรคผิวหนัง หรือว่าใช้สบู่หรือแชมพู แล้วก็ผมร่วงมาก คัน เราใช้แทนสบู่เลยค่ะ เพราะว่าเอามาฟอกถูที่ตัวแล้วก็อาบน้ำสระผมได้ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า ใช้ด้วยทุกวันนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herbs for Health Family ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ